นิยายเสียงเรื่อง คู่ครองน้องพี่ ส้มผักเขียน ตอนที่สิบสี่ ดาริกาตัดสินใจว่าจะเก็บศพแม่ไว้ก่อนจนกว่าเธอจะเรียนจบปริญญาตรี โดยจะเก็บไว้ที่วัดไม่ไกลบ้าน เป็นวัดที่หลวงพ่อเทพไทย บิดาของวีรภพเลือกที่จะจำวัดอยู่หลังออกบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้อารี เมื่อสวดอภิธรรมศพครบเจ็ดวัน ก็มีพิธีบรรจุศพและนำเข้าเก็บเป็นอันเสร็จพิธี ซึ่งตั้งแต่เกิดเรื่อง คุณหญิงอัมพรและครอบครัวก็ไม่ได้มาที่งานอีกเลย มีเพียงวิโรจน์เท่านั้นที่แวะมาทุกวัน ส่วนครอบครัวของธาดาก็ไม่มีใครกลับมาเลย จนสุดท้ายแล้ว ชายหนุ่มก็เลือกที่จะไม่ส่งเงินให้ และมอบเงินทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้อารีแทน แม่ขา วันนี้เป็นไงบ้างคะ คำพูดที่หญิงสาวมักจะทักทายเวลาที่ไปไหว้ที่เก็บร่างมารดาไว้ อยู่ที่นี่แม่คงไม่เหงา เพราะลุงเทพแวะมาหาทุกวัน หนูดาหมายถึงหลวงพ่อเทพค่ะ หนูดายังไม่ชินที่จะเรียกคุณพ่อพี่วีว่าหลวงพ่อ ก็เพิ่งบวชไม่นานนี่คะ แต่อีกหน่อยก็คงชิน พูดยังไม่ทันขาดคำ หลวงพ่อเทพไทยที่จำวัดที่นี่ก็ลงมาจากกุฏิ เดินเข้ามาหา สองหนุ่มสาวก้มลงกราบ วันนี้ก็ยังมาเช้านะโยม ยังกลัวโยมแม่จะเหงาอีกหรือ หลวงพ่อบอกแล้วว่าไม่ต้องเป็นห่วง ชีวิตควรเดินต่อไปข้างหน้า แล้วโยมอารีคงจะดีใจกว่า ถ้าโยมจะกลับไปใช้ชีวิตปกติได้ ไม่ต้องแวะมาที่นี่ทุกวัน โยมแม่ไม่เหงาแล้วล่ะ หนูดารู้ค่ะ เพียงแต่ว่า หนูดาเองที่คิดถึงคุณแม่ พูดแล้วก็ยังน้ำตาคลอ ซึ่งทุกคนก็เข้าใจ เพราะรู้ว่าดาริกาสนิทกับแม่มาก เท่าที่เป็นอยู่ก็นับว่าเธอทำใจได้มากแล้ว แต่เมื่อคืนหนูดาฝันถึงแม่ แม่มาคุยกับหนูดา แล้วก็บอกว่าแม่ไม่ได้ไปไหน แม่จะอยู่ด้วยจนกว่าหนูดาจะพร้อม พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยขาของตัวเอง เข้าคืนที่สิบแล้วตั้งแต่วันที่สูญเสียมารดาไป ไม่มีวันไหนที่ดาริกาจะไม่ตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วร้องไห้ เพราะคิดถึงคนที่จากไป วันแรกๆ วีรภพเข้าไปกอดปอบ ต้องใช้เวลานานกว่าจะหยุดร้อง แต่เวลาของการร้องไห้ก็สั้นลงทุกวัน ระยะหลังจะไม่ใช่การผวาตื่นกลางดึกพร้อมน้ำตา แต่เป็นการรู้สึกตัวตื่นพร้อมกับฝันร้าย ฝันที่จะทำให้อยากร้องไห้ การร้องไห้ที่จะไม่กวนพี่คือแอบไปร้องไห้ลำพัง ซุกหน้ากับเขาตัวเอง คราแรกวีรภพคิดจะเข้าไปปลอบ ไปอยู่ด้วย แต่แล้วเขาก็เปลี่ยนใจ ปล่อยให้น้องอยู่ลำพังอย่างนั้น ให้เรียนรู้ที่จะหยุดร้องและเช็ดน้ำตาให้ตัวเอง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยาก วันแรกคือร้องไห้จนหลับไปทั้งอย่างนั้น แม้ห่วง แต่ชายหนุ่มก็จำต้องปล่อยไว้ ปล่อยให้น้องอยู่อย่างนั้นจนเช้า วันต่อมา เธอก็ยังเป็นอย่างเดิมอีก แต่ไม่นานก็หยุดร้อง เช็ดน้ำตาให้ตัวเอง ลุกกลับเข้ามานอนได้ในที่สุด แล้วเมื่อคืน เธอหลับสนิทไม่ตื่นกระทั่งเช้า โดยที่ไม่ร้องไห้เลย วันนี้ฝนตกหรือเปล่านะ เด็กน้อยแถวนี้ตื่นมาตาไม่บวมเลย ไม่ฝันถึงแม่แล้วหรอ เมื่อคืนถึงไม่ได้ตื่นมาร้องไห้กลางดึกเหมือนทุกวัน ฝันค่ะ แต่เอ๊ะ พี่วีรู้ได้ยังไงคะว่าหนูดาตื่นมาร้องไห้ทุกวัน ก็หลังๆหนูดาตื่นมาพี่วียังหลับ แล้วหนูดาก็ไปร้องไห้ข้างนอก นึกว่าไม่ได้กวนพี่วีแล้วซะอีก พี่ไม่ได้นอนขี้เซาเหมือนเรานี่ รู้ทุกวันเห็นทุกวันแหละ แต่ขี้เกียจจะปลอบ ทั้งที่น่าจะยินดีที่ไม่ต้องกวนพี่ แต่ทำไมดาริกากลับรู้สึกเศร้าแปลกๆ คงเพราะคิดว่าพี่คงละอาเธอเต็มทนแล้วกระมัง ขอโทษค่ะ ก็หนูดาบอกพี่วีแล้วว่าให้แยกห้องกันนอน หนูดาไปนอนห้องแขกก็ได้ จะได้ไม่กวนพี่วี เพียงแค่จะหยอกเล่น กลับกลายเป็นทำให้น้องเข้าใจผิดไปอีกเรื่อง นั่นคือสิ่งที่วีรภพคิดว่าทำพลาดในวันนี้ แต่ด้วยความเป็นผู้ชาย จึงไม่ได้คิดว่ามันจะสำคัญ จึงไม่ได้ใส่ใจ คิดว่าสิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขาแสดงออก จะทำให้น้องรู้ และสัมผัสได้ว่าเขารู้สึกอย่างไร แล้วตลอดหลายวันที่ผ่านมา เขาเชื่อว่าน้องรับรู้ได้ว่าพี่คนนี้พร้อมจะเคียงข้าง แต่ก็ยังไม่ได้ลืมหน้าที่ที่จะต้องสอนให้น้องเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขาทำใจดีด้วยตลอดไม่ได้ ด้วยเหตุนี้วีรภพจึงไม่ได้ช่วย เมื่อเห็นน้องเปลี่ยนดอกไม้แจกัน ปล่อยให้เธอทำเพียงลำพัง ออกมายืนมองอยู่ห่างๆ โดยไม่รู้ว่าหลวงพ่อเองก็เฝ้ามองโยมลูกชายอยู่เช่นกัน ท่านเห็นความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่เกิดขึ้นในแววตาของชายหนุ่ม แววตาที่มองเด็กผู้หญิงที่เขาเคยละอาเมื่อสิบปีก่อนดูเปลี่ยนไปแล้ว หลวงพ่อยิ้มอะไรครับ มองผมแล้วยิ้มแบบนี้ ผมรู้สึกไม่ดีนะครับ พนมมือถามเมื่อหันไปเห็นเข้า ไม่มีอะไรหรอก ว่าแต่โยมดาเป็นยังไงบ้าง ก็ดีขึ้นจากวันแรกๆมากเลยครับ ทีแรกมีนั่งน้ำตาซึมบ้าง ก็เป็นเรื่องปกติ คิดว่าอีกสักพักก็คงทำใจได้มากกว่านี้ครับ พ่อหมายถึงสิ่งที่โยมลูกจะเปลี่ยนโยมดา เปลี่ยนให้เป็นคนอย่างที่โยมลูกอยากให้เป็น เวลาผ่านไปครู่หนึ่งยังไม่มีคำตอบใดๆกลับมา ดวงตาคมเบือนไปทางคนที่กำลังถูกเอ่ยถึง เธอกำลังบรรจงเอาดอกเบญจมาศใส่แจกันตรงหน้า หลังจากที่เพิ่งจัดแจกันกุหลาบเสร็จไป ก็ยังไม่ค่อยได้เรื่องครับ วีรภพเลือกที่จะตอบอย่างนั้น ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนไปมาก ก็ยังต้องดูแล ต้องมอง ไม่กล้าปล่อยให้ไกลสายตาเท่าไหร่ครับ หลวงพ่ออมยิ้มในคำตอบ ทั้งที่ชายหนุ่มตรงหน้าท่านแสดงออกว่าหนักใจกับเรื่องนี้ แล้วตัวโยมเองล่ะ เปลี่ยนไปบ้างไหม รู้สึกไหมว่าตัวเองเปลี่ยนไป ไม่ครับ ตอบออกไปได้ในทันที แต่เมื่อย้อนคิดก็ต้องชะงัก เหมือนไม่แน่ใจ แต่ความเป็นวีรภพ ความเป็นผู้ชายปากหนัก ความเป็นผู้ชายที่ไม่อยากยอมรับว่าตัวเองเปลี่ยนไป เพราะเด็กที่เขาเคยคิดว่าไม่ได้เรื่องได้ราว ทำให้ต้องเน้นย้ำกับหลวงพ่อไปว่า ผมไม่มีอะไรเปลี่ยนไปหรอกครับ อาจจะเหนื่อยขึ้น ไม่ได้เหนื่อยงาน แต่เหนื่อยที่ต้องดูแลเด็กไม่ยอมโต เป็นอีกครั้งที่หลวงพ่ออมยิ้ม แล้วพยักหน้า เหมือนจะบอกว่ารับรู้ และรับฟังสิ่งที่ชายหนุ่มบอกแล้ว แต่ก่อนจะไป ท่านได้พูดประโยคนึงทิ้งท้ายให้ชายหนุ่มได้ย้อนคิด การปล่อยให้คลาดสายตาไม่ได้ กับการไม่อยากละสายตาต่างกันนะโยม ตัวโยมมองโยมหนูดาแบบไหนล่ะ อย่างแรก หรืออย่างหลังกัน หลวงพ่อเดินขึ้นกุฏิไปได้พักใหญ่แล้ว แต่วีรภพก็ยังคงย้อนคิดกับคำทิ้งท้ายของท่าน เขามองน้องที่กำลังเดินมาหาอย่างไรกัน ปล่อยให้คลาดสายตาไม่ได้ หรือเขาไม่อยากละสายตาจากเธอกันแน่ เสร็จแล้วค่ะ รอยยิ้มนี้หรือที่ทำให้เขาไม่แน่ใจในคำตอบ วันนี้หนูดายังไม่กลับบ้านนะคะ โทรบอกนมจันแล้ว หนูดาจะไปช่วยกิ่งแก้วขายเสื้อผ้า ตั้งแต่งานศพแม่ กิ่งแก้วดูแปลกๆไป หนูดาว่า ไม่มีทาง อยู่ๆ พี่ก็พูดออกมาอย่างนั้น ทำให้เธอชะงักไป รอฟัง แต่พี่ก็ยังไม่พูดอะไรต่อ พี่วีไม่ว่างไปส่งเหรอคะ งั้นเดี๋ยวหนูดาโทรให้ลุงชุมมารับที่นี่ก็ได้ค่ะ พี่วีจะได้ไม่ไปทำงานสาย เดี๋ยวโดนพี่ธาดาบ่นอีก เมื่อวานก็มาบ่นว่าพี่วีให้งานเยอะ วีรภพหงุดหงิดขึ้นมาทันทีเมื่อเริ่มรู้สึกว่าจะได้คำตอบของคำถามจากหลวงพ่อเมื่อครู่ เขาน่ะหรือจะไม่อยากละสายตาจากผู้หญิงที่เขาไม่ชอบตรงหน้าได้ งั้นเดี๋ยวหนูดาโทรนะ เธอบอกพลางจะกดโทรศัพท์ แต่ก็ถูกมือใหญ่ของพี่ยีหัวอีก แล้วก็เป็นอย่างเคย ยีหัวเสร็จก็ผลักเบาๆ แล้วก็เดินนำไป ทำท่าทางเหมือนหงุดหงิดใจเล็กๆ ให้ได้เห็น เป็นอะไรอีกแล้ว โกรธอะไร เรายังไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย ดาริกาพึมพำกับตัวเอง ถ้าจะให้ไปส่งก็รีบมาไวๆ จะอ้อยส้อยอยู่ไปถึงเมื่อไหร่กัน เดี๋ยวก็ทิ้งไว้ที่นี่หรอก ค่ะ ตอบรับอย่างงงๆ แต่ก็รีบก้าวตามพี่ไป มหาลัยปีหนึ่งแล้ว ทิ้งไว้แบบนี้คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง วีรภพบอกตัวเองขณะเหลือบมองกระจกมองหลัง เห็นดาริกายืนอยู่หน้าบ้านกิ่งแก้ว น้องยังคงมองมาที่รถของเขาซึ่งกำลังเคลื่อนห่างออกไป จนรถเลี้ยวออกถนนใหญ่ มองไม่เห็นน้องแล้ว ให้ตายสิ จะห่วงอะไรนักหนาวะวี ชายหนุ่มรู้สึกหงุดหงิดที่ตัวเองเป็นอย่างนี้ ทั้งที่เมื่อก่อนไม่ชอบใจที่ใครต่อใครต่างโอดาริกา คอยทำโน่นทำนี่ให้ มันเป็นเหตุผลให้เธอไม่ยอมพึ่งพาตัวเอง ทำให้ทุกคนต้องห่วง เคยบอกตัวเองว่าถ้าต้องมาดูแลจะไม่ทำอย่างนั้น จะปล่อย ปล่อยให้น้องได้เผชิญโลก ได้เจอปัญหา และหาทางแก้ไข นี่คือโอกาส อยู่กับกิ่งแก้ว ไม่เป็นไรหรอก เขาบอกตัวเองอย่างนั้น แต่สุดท้ายก็ทนไม่ไหว กดโทรศัพท์หากิ่งแก้ว ฮัลโหล พี่วีมีอะไรคะ โทรหาแก้วแต่เช้า มีอะไรหรือเปล่าคะ ได้เจอหนูดาหรือยัง หนูดา เจอที่ไหนคะ คำย้อนถามของกิ่งแก้วทำให้วีรภพรู้ได้ทันทีว่า น้องไม่ได้โทรศัพท์นัดเพื่อนไว้ล่วงหน้า ตอนนี้แก้วอยู่ไหน อยู่บ้านหรือเปล่า ค่ะ อยู่บ้าน แก้วอยู่บนห้อง เดี๋ยวกำลังจะออกไปขายของค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะพี่วี ตอนนี้หนูดาอยู่หน้าบ้านแก้ว คำบอกเล่าทำเอากิ่งแก้วร้องเสียงหลง ยิ่งเมื่อวีรภพบอกว่าอยู่คนเดียวเธอตกใจ จะวิ่งออกจากห้องลงมาข้างล่าง แต่นึกได้ว่ายังไม่ได้ใส่เสื้อผ้า จึงรีบไปหยิบเสื้อคลุมมาสวมวิ่งตึงๆลงมา หนูดา หวัดดีจ้ะแก้วหนูดามาหาจะไปช่วยขายของด้วย ไม่ต้องมาหวัดดีเลย ทำไมมาหาไม่ยอมโทรบอกก่อน แถมหลอกพี่วีด้วย ไม่ได้หลอกนะ ดาแค่ไม่ได้บอกพี่วีว่ายังไม่ได้นัดแก้ว จะเซอร์ไพรส์น่ะ หัวหมอนะ ระวังเถอะพี่วีจะเล่นงานเอา ถ้าแก้วไม่บอกพี่วีก็ไม่รู้หรอก พี่วีไปทำงานแล้ว กิ่งแก้วยิ้มเจือน รู้สึกสงสารเพื่อนที่พลาดครั้งใหญ่ เธอยกโทรศัพท์ให้ดู เห็นว่าสายยังค้างอยู่ ถึงตอนนี้ดาริกาก็แทบจะทรุดลงตรงนั้น พี่วีอยู่ในสายเหรอ ถามเสียงแผ่ว กิ่งแก้วย้อนว่ายังกล้าถามอีกเหรอ ทำไมแก้วใจร้ายกับดาจัง ไม่เห็นบอก ฮัลโหลพี่วี กิ่งแก้วยกโทรศัพท์ขึ้นมาแนบหู อีกฝ่ายยังเงียบ แก้วเจอหนูดาแล้วนะคะ จะคุยกับหนูดาไหมคะ ดาริกาโบกมือบอกว่าไม่ยอมคุย ค่ะ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวแก้วดูแลให้ค่ะ ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ แก้วพี่วีว่าไงบ้าง ดาริการีบถามทันทีเมื่อกิ่งแก้ววางสาย พี่วีโกรธไหม กล้าถามเนาะ พี่วีโกรธมาก กิ่งแก้วบอกดูจะเกินจริงไปนิด เพราะเมื่อครู่วีรภพแค่บอกว่าให้ช่วยดูแลให้ด้วย ถ้ามีอะไรให้โทรศัพท์มาหาได้ทันที หรือถ้าจะใช้รถก็ให้เรียกลุงชมได้เลย เย็นนี้พี่วีมารับหนูดาเสร็จแน่ ถึงตอนนี้คนโดนขู่ก็ทำท่าเหมือนจะร้องไห้ กิ่งแก้วจึงหัวเราะ แก้วแกล้งเหรอ ก็นิดหน่อย แต่ทำเรื่องอย่างนี้ ยังไงพี่วีก็ต้องเอาเรื่องแน่ๆ แค่พี่เขาไม่ได้ขู่เราเท่านั้นเอง กิ่งแก้วเสียงเขียว บอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้มาที่นี่ ที่นี่สภาพไม่โอเค ฝุ่นก็เยอะ ของก็รก เดี๋ยวหนูดาก็แพ้หรอก ยังไงก็มาถึงแล้ว ตอนนี้ดาไม่ได้แพ้ขนาดนั้นแล้วทนได้ นะ ให้หนูดาไปช่วยขายของนะ ขายของไม่สนุกหรอกหนูดา ร้อนก็ร้อน คนก็เยอะ เดี๋ยวโทรให้ลุงชมมารับดีกว่า แต่ว่าดามีเรื่องจะคุยกับแก้วนะ ช่วงนี้แก้วเป็นอะไรก็ไม่รู้ ไม่ยอมคุยกับหนูดาเลย โกรธคุณย่าเหรอ อย่าถือสาคำพูดคุณย่าเลยนะ ตอนนี้คุณย่าไม่ค่อยได้มายุ่งกับดาแล้วนะ ตั้งแต่วันนั้นคุณย่าก็ไม่ได้มาเลย ปัญหาของกิ่งแก้วไม่ใช่คุณหญิงอัมพร แต่เป็นธาดามากกว่า หลังจากทะเลาะกันวันนั้น เธอก็พยายามเลี่ยงไม่เผชิญหน้า ไปช่วยงานก็เพราะสงสารเพื่อน พองานเสร็จก็แทบไม่ได้ติดต่อไป เพราะสุดท้ายแล้ว เธอก็รู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่ธาดาบอก โดยเฉพาะคำว่าคนละสังคมกับดาริกา ดามีแก้วเป็นเพื่อนคนเดียวเองนะ ถ้าแก้วโกรธหนูดา หนูดาก็ขอโทษ แก้วจะโกรธอะไรหนูดา กิ่งแก้วมองหน้าเหมือนจะร้องไห้ของเพื่อนก็ใจอ่อน โอเค และไม่ต้องมาขอโทษ หนูดาไม่ได้ทำอะไรผิด แก้วไม่ได้เอาคำพูดยากของหนูดามาใส่ใจหรอก คนนั้นไม่มีค่าหรอก แต่แก้วเหม็นขี้หน้าพี่ชายหนูดาน่ะ พี่วีเหรอ พี่ธาดาเหรอ พี่ธาดาทำอะไรแก้ว ยังไม่ทันที่กิ่งแก้วจะได้ให้คำตอบเพื่อน เสียงเอะอะก็ดังขึ้นขวาง ผู้ชายสี่คนขับรถมอเตอร์ไซคันใหญ่ ส่งเสียงดังสนั่นโฉบมาจอดหน้าบ้าน พวกนั้นใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มหน้า ท่าทางไม่น่าไว้ใจ กิ่งแก้วรีบดึงดาริกาไปหลบอยู่ข้างหลัง ว่าไงแก้ว แม่อยู่ไหม วันนี้หวังว่าจะมีจ่ายนะ เอาต้นด้วย ไม่เอาแค่ดอกแล้วนะ ดาริกาไม่เคยเจอการคุกคามที่น่ากลัวอย่างนี้มาก่อน ไม่รู้ว่าพวกนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง แต่เธอเห็นท่าทีตกใจของกิ่งแก้ว ก็รู้ว่าคนพวกนี้น่ากลัวมาก ไม่อย่างนั้นแก้วคงไม่กลัวตัวสั่น หนูดาเข้าไปในบ้านก่อนเร็วเข้า จะไปไหน ถ้าไม่มีเงินจ่ายใครก็ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น มันไม่ได้ขู่เปล่า ยังทำท่าจะเข้าไปชิดตัว แต่กิ่งแก้วเข้ามาขวาง พลางผลักอกผู้ชายร่างยักษ์นั้นออกให้ไกลดาริกา เพื่อนฉันไม่เกี่ยว อย่ามายุ่งกับเพื่อนฉันนะ ถ้าไม่อยากให้ยุ่งก็เอาเงินมาจ่าย ไม่งั้นได้มีคนเจ็บตัวแน่ กิ่งแก้วดูร้อนใจ ตอนเย็นได้ไหม วันนี้ขอไปขายของก่อน พวกพี่มาเก็บตอนเย็นได้ไหม เมื่อวานก็พูดแบบนี้ไปที วันนี้ถ้าไม่ได้เงินได้มีคนตายแน่ แก้ว ดาริการู้สึกกลัวกับสิ่งที่ไม่เคยเจอ แต่ก็หยิบกระเป๋าสตางค์ส่งให้เพื่อน ดามีเงินมา ไม่รู้พอไหม ไม่ได้ เราเอาเงินหนูดาไม่ได้ ไหนเอามานี่ หนึ่งในพวกมันดึงกระเป๋าไปจากมือดาริกาเปิดมาดู ไม่ได้นะ นั่นเงินเพื่อนฉันเอาไปไม่ได้ กิ่งแก้วพุ่งเข้าใส่จะเอาเงินนั้นกลับคืนมา จึงถูกตบคว่ำ แต่เธอก็ยังคงสู้ ไม่ยอมถอย แต่ดาริกาดึงแขนไว้บอกว่าไม่เป็นไรให้เขาเอาไป ไม่ได้นะดา นั่นเงินหนูดานะ ไม่เป็นไรแก้วไม่เป็นไร ให้เขาเอาไปเถอะ ห้าพัน แค่ดอกยังไม่พอเลย แต่กระเป๋านี่ท่าทางแพงว่ะ มันคำรามก่อนจะหันมามองดาริกา ดูเหมือนเพื่อนน้องแก้วจะเป็นคนมีเงินนั่นเนี่ย รวยหรือเปล่าน้องน่ะ ถ้ามีเงินก็จ่ายหนี้แทนเพื่อนละซะสิ โอ้ มีบัตรหลายใบด้วย รู้แล้วจะเอาเงินคืนได้ยังไง มันพูดแววตาเป็นประกาย ให้ตายสิ ไม่ได้ห่วงหรอกนะ แค่จะกลับไปเอาเรื่องที่กล้าโกหก ต่อให้ฝากกิ่งแก้วดูแลและดาริกาไว้แล้ว แต่สุดท้ายวีรภพก็รู้สึกไม่สบายใจ จนต้องวนรถกลับมาที่บ้านกิ่งแก้วอีกครั้ง แต่เมื่อมาถึงก็พบแม่ของกิ่งแก้วกำลังร้องไห้อย่างขวัญเสีย บอกว่าพวกทวงหนี้เอาตัวกิ่งแก้วและดาริกาไป พวกนั้นขู่ว่าห้ามแจ้งตำรวจ ไม่อย่างนั้นจะฆ่าทั้งสองคน พวกมันย้ำว่าแค่ต้องการเงิน ไม่ได้ต้องการฆ่าใคร ถ้าได้เงินแล้วจะปล่อยทั้งสองคนกลับมาเอง แม่ขอโทษ พวกนั้นมาทวงเงินลูกชายแม่ แต่หนูดาต้องมาเจอ ใจเย็นๆก่อนครับ เรื่องอื่นไว้ค่อยคุยกัน คุณแม่พอรู้ไหมครับว่าพวกนั้นจะพาแก้วกับหนูดาไปไหน แม้วีรภพจะตกใจกับสิ่งที่ได้ยินมา รู้สึกเป็นห่วงดาริกามาก แต่เขาก็มีสติ พวกนั้นเห็นบัตรในกระเป๋าหนูดา มันบอกว่ารู้วิธีที่จะได้เงิน มันเรียกพวกมันให้เอารถมารับหนูดาและแก้วไป ใช้รถอะไรครับ พวกมันใช้รถอะไรมาพาน้องๆไป รถตู้สีเทาเก่าๆ มีสติกเกอร์เขาควายติดที่กระจกหน้า รถติดฟิล์มดำมาก คงไม่มีใครเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นในนั้น มันขู่จะฆ่า ถ้าแจ้งตำรวจ คุณอย่าแจ้งตำรวจเลยนะคะ พวกมันมีสายอยู่ในสถานีตำรวจ พวกมันถึงกล้าทำเรื่องแบบนี้ มันมีเส้นสาย คุณอย่าแจ้งตำรวจนะคะ ไม่อย่างนั้นหนูดากับยายแก้วต้องถูกฆ่าแน่ๆ ครับ ใจเย็นๆนะครับ ผมจะไม่บอกตำรวจหรอก วีรภพรับปากไปอย่างนั้น แต่เมื่อเขากลับมาขึ้นรถ ชายหนุ่มโทรหาธาดา บอกรายละเอียดคร่าวๆ เพราะธาดามีคนรู้จักเป็นคนใหญ่คนโตไม่น้อย บอกด้วยว่าพวกนั้นขู่จะทำร้ายหนูดากับกิ่งแก้วถ้าเรื่องถึงตำรวจ แล้วถ้าเป็นไปได้ อย่าใช้ตำรวจในพื้นที่จะปลอดภัยกว่า โอเค ฉันจะรีบติดต่อเพื่อน ฉันบอกแล้ว เตือนแล้วว่าอย่าให้หนูดาไปยุ่งกับเด็กคนนั้นก่อน ก่อเรื่องจนได้ ถ้าหนูดาเป็นอะไร ฉันไม่ให้อภัยเด็กนั่นแน่ เรื่องอื่นเอาไว้ก่อนเถอะนาธาดา ตอนนี้รีบติดต่อตำรวจ ฉันจะวนหาดูตามตู้ เอ ที เอ็ม แถวนี้ ถ้าคิดไว้ไม่ผิด มันคงจะพาหนูดาให้ไปกดเงินให้ หลังวางสายวีรภพขับรถออกไป แวะถามคนแถวนั้นว่าตู้ เอ ที เอ็ม ที่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงไหน เมื่อได้จุดมาคร่าวๆ สามสี่ จุด ชายหนุ่มก็ขับรถออกวนหาดู มองหารถตู้สีเทาเก่าๆ มีสติกเกอร์เขาควายติดที่หน้ากระจก วนรอบแรกไม่เจอ จึงเปิดดูพิกัดที่มีธนาคารหรือห้างสรรพสินค้าใกล้ๆ จากนั้นก็เรียกสุ่มไปดู เฝ้าภาวนาให้เดาใจพวกนั้นถูก เวลาผ่านไปครู่ใหญ่ ก็ยังไม่พบรถผู้ต้องสงสัย ว่าไงธดา จังหวะที่รับสายโทรศัพท์ เขาขับรถช้าลง วีรภพสะดุดตาวัยรุ่นคนหนึ่งที่กำลังเดินอยู่ข้างทาง ฝ่ายหญิงสะพายกระเป๋าเป้ที่เขาคุ้นตา นั่นมันกระเป๋าหนูดา ก่อนวางสายวีรภพบอกจุดที่เขาอยู่กับธาดาเพื่อให้ตำรวจตามมาช่วย ก่อนจะจอดรถไว้ข้างทางแล้วแอบสะกดรอยตาม วัยรุ่นเข้าไปในซอกตึก จึงเห็นว่ารถตู้คันที่เขาตามหาอยู่จอดอยู่หลังอาคารร้าง มีหน้าจึงหาไม่พบ ชายหนุ่มแอบซุ่มอยู่ อย่างไม่ทำอะไรวู่วาม ได้มาเท่าไหร่วะ หนึ่งในพวกมันเปิดประตูรถตู้ออกมาถาม สามแสนจ้ะ แต่เงินที่ตู้นั้นหมด พี่โต้งก็เลยบอกให้มันไปกดที่ธนาคารใกล้ๆจ้ะพี่ ฝ่ายหญิงยื่นกระเป๋าสะพายของดาริกาให้คนที่ท่าทางจะเป็นหัวโจก อยู่กับพี่โต้งอีกแสนหนึ่ง เห็นบอกว่ายังกดได้อีกเพียบ ทั้งบัตรเครดิต บัตรเดบิต เพียบเลย พวกมันหัวเราะชอบใจ ก่อนที่หัวโจกจะหันมาพูดกับกิ่งแก้ว น้องแก้วเนี่ยมีเพื่อนรวยก็ไม่บอก แต่ทำไมไม่ไปยืมเงินเพื่อนเล่า แทนที่จะมายืมเงินพวกพี่ แต่ก็ดีแล้วพี่จะได้รวยด้วย จากจุดที่วีรภพอยู่ มองเข้าไปในรถเห็นกิ่งแก้วถูกมัดมือและปิดปากด้วยเทปกาว วีรภพกำลังจะขยับเข้าไปใกล้ แต่ก็ต้องก้มตัวหลบ เพราะที่ปากซอยมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามา พี่โต้ง ทำไมมาคนเดียวล่ะ น้องสาวหัวอ่อนนั่นไปไหนล่ะ หนึ่งในพวกมันที่นั่งอยู่ตรงหน้ารถตะโกนถาม เพื่อไม่ให้คนอื่นสงสัย ฉันก็เลยให้นางนั่นไปกดเงินคนเดียว แต่ขู่ว่าจะเฝ้าดูอยู่ห่างๆ กดได้มากที่สุด แล้วให้มันมาหาพวกเราที่นี่ นี่ฉันได้มาอีกสามแสน พี่ไม่กลัวมันจะหนีไปเหรอ วัยรุ่นผู้หญิงวัยเดียวกับกิ่งแก้วถาม ขี้กลัวขี้ตื่นอย่างมันจะกล้าเหรอ แค่ขู่ว่าจะปาดคอน้องแก้ว มันก็ยอมทุกอย่างแล้ว วีรภพกัดฟันกรอด กับสิ่งที่ได้ยินเช่นเดียวกับกิ่งแก้วที่ทั้งโกรธทั้งเกลียดพวกนี้เธอร้องไห้และพยายามดิ้นแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำให้พวกมันหัวเราะ เท่าที่วีรภพสังเกตพวกมันไม่ได้มีความเครียดหรือกดดันอะไรเลยกับการทำเรื่องชั่วๆครั้งนี้ เหมือนมั่นใจว่าอย่างไรแม่ของกิ่งแก้วก็คงไม่กล้าแจ้งตำรวจ นั่นไงมาแล้ว วีรภพหันไปมองตามสายตาพวกนั้นเห็นดาริกาเดินเข้ามาพร้อมกระเป๋าผ้าที่ไม่ใช่ของเธอคงเป็นพวกมันที่ให้ไว้ใส่เงิน เมื่อน้องเดินเข้ามาใกล้ วีรภพเห็นชัดว่าน้องตัวสั่นคงกลัวมากดูท่าตำรวจจะยังมาไม่ถึงไม่อย่างนั้นน้องคงไม่ถูกปล่อยให้เดินเข้ามาที่นี่ เขาอยากเข้าไปดึงเอาตัวน้องมาแต่ก็กลัวว่ากิ่งแก้วจะได้รับอันตราย ในสถานการณ์นี้จะทำอย่างไรจะช่วยน้องออกมาอย่างไรให้ได้ปลอดภัย น้องกำลังกลัวมาก นี่เงินปล่อยแก้วได้หรือยัง อย่าทำร้ายแก้วนะ แทนที่จะห่วงเพื่อนห่วงตัวเองก่อนดีกว่าไหม เด็กสาวเข้ามากระชากกระเป๋า พลางเปิดดูแล้วก็ทำตาโต แค่นี้เหรอเดินไปกดเงินตั้งไกลได้มาแค่นี้เหรอไม่ถึงแสนด้วยซ้ำมึงตุกติกอะไรวะไหนบอกว่ากดได้อีกสองแสน บัตรโดนยึดไป บัตรนั่นคงเป็นอีกรหัส แต่จำไม่ได้ก็เลย นางโง่สิ้นเสียงวัยรุ่นพุ่งเข้าไปตบหน้าดาริกาเต็มแรงจนหน้าหันความกลัวและไม่สู้คนทำให้ได้แค่ยกมือบังจึงถูกกระชากผมจับศีรษะโขกเข้าไปกับขอบเสาดังปัง กิ่งแก้วกรีดร้องดิ้นสุดชีวิตเมื่อเห็นดาริกาทรุดลงไปกองกับพื้นศีรษะมีเลือดอาบ อีโง่มึงทำอะไรวะ หัวโจกตวาดด่าคนที่ลงมือกับดาริกาพร้อมกับฟาดหลังมือใส่หน้า เกิดมันตายขึ้นมาจะได้ซวยกันหมด มึงทำหาอะไร พวกมันทุกคนเผลอมองไปที่จุดเดียวเปิดโอกาสให้วีรภพได้เล่นงาน ชายหนุ่มแอบเข้ามาใกล้พอในมือมีท่อนเหล็กและเริ่มเล่นงานคนแรกฟาดใส่หน้าเต็มแรงก่อนจะถีบอีกคน แล้วกระโดดข้ามรถจักรยานยนต์ไปถีบหน้าอกไอ้หัวโจกลงไปล้มคว่ำแต่พวกมันยังเหลืออีกสี่และพร้อมจะพุ่งเข้ารุมแต่ช้าไป ถ้ามึงเข้ามาคอหอยลูกพี่มึงได้เป็นรูแน่ มีดเล่มนี้เป็นของคนที่ถูกจี้คอที่วีรภพเพิ่งชิงมา พวกมันดูจะไม่กลัวคำขู่ เขาจึงกดมีดลงไปส่งผลให้ลูกพี่มันร้องเสียงหลง ดูเหมือนจะกลัวตายไม่น้อย บอกลูกน้องมึงให้ถอยไป ยืนทำหาอะไรถอยไปสิวะเดี๋ยวมันก็ปาดคอกูหรอก ดูเหมือนวีรภพจะคุมสถานการณ์ได้แล้ว เขาสั่งพวกมันให้ไปยืนรวมกัน และให้ผู้หญิงวัยรุ่น ที่ทำร้ายดาริกาไปแก้มัดกิ่งแก้ว เมื่อแขนเป็นอิสระ สิ่งคิดแรกที่กิ่งแก้วทำคือพุ่งใส่นางคนนั้น จับหัวโขลกพื้นเต็มแรง ก่อนจะกระทืบซ้ำไปอีกหลายที จนเด็กนั่นตัวงอเป็นกุ้ง ยกมือไหว้ร้องขอชีวิต ถ้าไม่ติดว่ารีบไปดูดาริกาที่ฟุบอยู่ที่พื้น กิ่งแก้วคงไม่ยอมจบแค่นี้ หนูดา กิ่งแก้วเข้าพลิกตัวดาริกา หนูดา ภาพที่วีรภพเห็นคือ เลือดแดงฉานที่อาบครึ่งหน้าและย้อมไหลผมน้องจนเปียกชุ่ม ความโกรธทำให้ชายหนุ่มกดข่มมีดในมือลงไปเต็มแรง ปาดลึกตั้งแต่หัวไหล่ลากไปจนถึงกลางหลัง เสียงร้องอย่างเจ็บปวดโหยหวนจนตำรวจที่เพิ่งมาถึงรีบกระจายกำลังเข้ามาหยุดสถานการณ์ ก่อนที่วีรภพจะกลายเป็นฆาตกรกับการเห็นภาพน้องถูกทำร้าย การทำร้ายที่เขาก็อยู่ด้วยแต่ก็ปกป้องไม่ได้ วี ทาดาเข้าถึงตัวเพื่อน รีบดึงมีดออกจากมือ ขอมีดให้ฉัน วี วีรภพได้สติ แล้วก็รีบไปรับร่างไร้สติของน้องต่อจากกิ่งแก้ว หนูดา